เห็ดนางรมมีถิ่นกำเนิดแถบยุโรปมีการเจริญเติบโตได้ดีในไม้โอ๊กเมเปิลไม้พีชและสามารถเจริญเติบโตได้ดีในเขตอบอุ่น ต่อมาได้มีการทดลองเพาะเลี้ยงในไทยพบว่าสามารถปรับตัวเจริญได้ดีในไทยจนเป็นที่รู้จักกันดี เห็ดนางรมจัดเป็นเห็ดที่นิยมรับประทานกันมาก เนื่องจากมีลักษณะคล้ายเห็ดขอนขาวหรือเห็ดมะม่วง ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติบนตอไม้ผุประกอบกับเป็นเห็ดที่มีสีขาวสะอาด มีคุณค่าทางอาหารสูงและมีรสชาติหอมหวาน เนื้อเห็ดไม่เหนียวและยังมีสารบางอย่างมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคจึงเป็นที่นิยมผลิตเพื่อบริโภคกันมากเห็ดนางรมมีคุณค่าทางอาหารสูงโดยเฉพาะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินและธาตุอาหารหลายชนิดเช่นแคลเซียม ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมให้พลังงานค่อนข้างสูงมีวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สอง สูงกว่าเห็ดชนิดอื่นและยังมีกรดโฟลิกสูงกว่าพืชผักและเนื้อสัตว์ช่วยป้องกันรักษาโรคโลหิตจางได้จึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงและมีปริมาณโซเดียมต่ำจึงใช้เป็นอาหารผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจและโรคไตอักเสบ วิธีเพาะเห็ดนางรม ขี้เลื่อยไม้ยางพาราหรือฟางข้าว ขี้เลื่อยไม้ใช้ได้ทุกไม้ยกเว้นไม้สักเพราะจะมีพิษกับเห็ด เห็ดสกุลนางรมชอบค่า พี เอช หกจุดห้าถึงหกจุดเจ็ด เทส่วนผสมทั้งหมดลงเครื่องผสมหรือผสมด้วยแรงงานคน เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วให้เติมน้ำผสมเพื่อให้มีความชื้น เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อบีบดูต้องชื้นแต่จะไม่มีน้ำไหลออกมาเพราะจะแปลว่าชื้นเกิน กรอกวัสดุเพาะเชื้อที่ผสมเข้ากันแล้วใส่ถุงหนึ่งร้อยก้อนใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กิโลต่อก้อนปิดฝาด้วยฝาขวดพลาสติกและจุกประหยัดสำลี นำเข้าตู้หม้อนึ่งแบบลูกทุ่งอบฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส จะใช้เวลานึ่ง สี่ถึงหก ชั่วโมง โดยนายประเทืองโมกทิพย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี ขอบคุณค่ะ